สัปเหร่อโกอินเตอร์เตรียมฉายสามประเทศในเอเชีย ยืนโรงฉายมานานถึง สี่สิบหก วันและทำรายได้ไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท สำหรับสัปเหร่อของผู้กำกับต้องเตทิติ สร้างปรากฏการณ์ทำให้หนังผีของประเทศกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ล่าสุดอวิรุธอัคบุตรผู้บริหารไทยบ้านเผยว่า ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่ต้องเตทิติกำกับการแสดงและทำรายได้ไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทในไทย กำลังจะเข้าฉายในต่างแดนโดยเขาได้โพสต์รายละเอียดไว้ในเพจอวิรุธอัคบุตรโอมว่า ภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวจะไปฉายที่ไต้หวัน มาเลเซียและเวียดนามในเดือนธันวาคมนี้ Undertaker พอ สัปเหร่อ Release Date International ไต้หวัน December ยี่สิบสอง ไต้หวันวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม มาเลเซีย December สิบสี่ มาเลเซียวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เวียดนาม December สิบห้า เวียดนามวันที่ สิบห้า ธันวาคม พี่น้องที่อยู่ต่างแดนอยากเบิ่งกะติดตามค่ายหนังที่อยู่ประเทศนั้นๆเด้อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัปเหร่อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่บ้าน